เห็ดแบบมันอุ้ย
อุ้ย
มันมีอันเนี้ยมันนุ่มมาก
เดี๋ยวไปพี่ออกมานะ
มันไม่มีพิษอ่ะ มันเหมือนแบบ
อะไรอะ
นุ่มๆอ่ะมันเหมือนยังไงก็เหมือนขนมปังเออใช่ไม่เห็นอะไรไม่รู้อ่ะแบบพัวใหญ่มาก
โอ้ถ้ากินได้นี่มื้อนึงได้เลยนะ
อันนี้นี่ตัวแม่เริ่มออกมาแล้วนั่นน่ะ ถ้ามันต่อยอันนี้มันเจ็บมากเลยใช่แล้วค่ะผึ้งสวยๆนะคะ ตัวออกเต็มเลยขนาดนี้อันนี้ก็คือเราได้น้ำพริกหนึ่งมื้อแล้วนะคะเนาะ กลิ่นคือแบบหอมมากทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำพริก น้ำพริกต่อนะคะ ที่เราไปหามาในเมื่อเช้า น้ำพริกนี่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi นะคะเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยน้องฝนจะไปพาไปหาอะไรไม่บอกนะคะเนาะตอนนี้คือเราอยู่ที่กลางสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าพี่ชัยเนี่ยเมื่อเช้าบอกว่ามีอะไรให้น้องฝนไปถ่ายคลิปนะคะ วันนี้คือใกล้บ้านค่ะก็เลยแต่งตัวสบายๆไม่ได้แต่งชุดเข้าป่านะคะโอ้โหเยอะมากไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าเราจะเจอจะได้อะไรบ้างวันนี้นะคะ เมื่อเช้าฝนตกหนักก็เลยทำให้ ถนนเนี่ยลื่นมากเลยเราก็ต้องเดินไปนิดนึงนะคะแถวนี้นี่ก็คือจะเป็นเมื่อกี้ที่น้องฝนให้ถ่ายตอนถ่ายตอนมาเนี่ยถ่ายบรรยากาศให้ดูอันนั้นคือจะเป็นหมู่บ้านไทยใหญ่นะคะส่วนนี้จะเป็นโซนไทยใหญ่ไม่มีลาหูไม่มีจีนอะไรเลยผสมเลย เนี่ยถนนก็จะประมาณนี้นะคะช่วงนี้บนดอยเนาะมันก็จะมีน้ำขัดขานิดนึง เพราะว่าฝนตกค่ะเดี๋ยวเราจะไปดู นู่นสองคนไปละไม่รอละ แสดงว่ามันต้องมีอะไรแบบ พิเศษพิเศษให้เราแน่นอนนะคะ เราก็ต้องตามไปชม
ฝนตกไม่อะไรไปไหนเนาะไปเข้าป่าเหมือนยายนั่นแหละ
ค่ะ ใช่
ไทยไทยกับจำตัง
อันนี้ป้าๆเขาก็กำลังเก็บชากันนะคะ เก็บชาจ้า แต่ชานี่สวยเนาะ ชาสวย พอเก็บได้แล้วนี่จะเป็นชาสามนะคะ ส่วนใหญ่บนดอยบ้านเราก็ปลูกชา ต้นยางพารา หลายอย่างเลย อุ้ยดอกอะไรก็กินได้นะดอกเหลืองๆนั่นน่ะใช่ไหม
ดอก ดอกอะไรวะ
<laughs> โอ้โห ไป เฉยเลย
ไม่ดอกขี้เหร่
เออดอกขี้เหล็กเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศไทยเรา อันนี้มันจะแบบ ถ้าเราทำเป็นอ่ะมันไม่ขมนะแต่ถ้าทำไม่เป็นนี่ขมแบบปีเลยขมสุดๆขมแบบ
กินไม่ได้เลยแต่ว่ามาไปยาเนาะ
ใช่ ใช่ ขมจัดสุดปลาบอก
ปลาบกอะไร
<laughs> ไม่ต้องขยายความแค่นี้แหละ เฮ้ยชาแบบสูงมากเลยเนาะของเขาอ่ะ
โอ้ตัวใช่ อันนี้เขาเอาไว้แบบอันนี้หรือเปล่า
นี่ไงเออหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น อันเนี้ย
ลูก
เออลูกของมันอะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่สีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะลูกมันอะถ้าเกิดว่ามันมีลูกแล้วเนี่ยยอดของมันอันเนี้ยมันไม่ค่อยงามกับยอดที่มันไม่มีเนี่ยเห็นไหม มันจะแตกต่างกันเลยชามจะเป็นแบบนี้ แต่นี่ชามเก็บสนุกมากเลยนะ
มารีวิวชานะคะ
ไม่ได้มารีวิวชาเดี๋ยวค่อยรอพี่สาวเขาเก็บชาก่อนค่อยพาไปเก็บดูซิว่าเราไปรับจ้างเก็บชาวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้กี่บาทนะคะ
เห็นเขาบอกว่าได้700-800เลยนะ
โอ้700-800ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราดูอันนี้ต้นไม้แห้งๆอย่างนี้นี่มันมีเห็ดขึ้นอ่ะต้องดูดีๆ
ใช่ แต่นี่กินไม่ได้นะคะ
โอ้ยชาสวยมากเลยอยากจะเก็บเลยอ่ะสวยมากหัวอะไร
เดี๋ยว
น่ารักแหละ
มันโดนตึกฟอง
ทุกคนมาดูใกล้ๆเมื่อกี้เดินผ่านชาใช่ไหมเราเจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย เห็ดแบบมันอุ้ย
อุ้ย
มันมีอันเนี้ยมันนุ่มมาก
เดี๋ยวไปพี่ออกมานะ
มันไม่มีพิษอ่ะ มันเหมือนแบบ
อะไรอ่ะ
นุ่มๆอ่ะมันเหมือนยังไงก็ไม่เหมือนขนมปังเออใช่ นี่ข้างในมันเป็นร่มๆอย่างนี้ จริง
แบบได้เลย
เออ เออสวยมาก
ไม่กี่ไหม
กลิ่นนี้ไม่มี
เห็นขนมปังหรือเปล่า
เออน่าจะใช่น่าจะเห็นขนมปังถ้าเกิดว่า
เหมือนสกุชชี่เลยนี่
เราชีดูไหมคนละค่ะ
ไม่ชิมอ่ะไม่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้เราก็เอากลับไปอย่างนี้ใช่ไหม
เขาเคี่ยวขนมปังได้ไหม
เออเขาคิดว่าขนมปังอ่ะเนี่ยแบบมันนุ่มๆอ่ะไม่มีอะไรเลย ไปดูขนาดน้องใช้ไม่ลองแล้วไปดูกันแล้ว กล้วยสุกแล้วอ่ะโอ้โหดูซิกล้วยสุกครับต้นอ่ะใครเคยเห็นป่ะ
ก็นึกว่าอะไรสุ
กล้วยสุก อุ้ยนี่
เยอะอยู่นะ
กล้วยบ้านหรือว่า
มันเป็นกล้วยบ้านนะนี่ มันไม่ใช่กล้วยป่ากล้วยป่านี่มันจะเป็นแบบนึง
อุ้ยป่านนี้มีเยอะ
ฮะ
อะไร โอ้ยพี่ชายเจอผึ้งอ่ะ
โอ้
โอ้
เฮ้
ยตอนแรกจะ พามาหานู่นนี่น่ะเจอผึ้งเฉยเลยทุกคน ดูตัวนู้นน่ะไปมาดูใกล้ๆกัน
อะไร
เจอผึ้งเจอผึ้ง ผึ้งอะไรไม่รู้
เนี่ยอยู่ด้านบนให้เข้าไปเดี๋ยวโดนต่อยแล้ว
น่าเธอขึ้นไปอะไรไปถ่ายใกล้ๆวันนี้เธอใส่เสื้อสีดำเขาไม่ทำอะไรเธอ
เขาไม่เห็นเธอด้วย
<laughs> ใช่ ไป
เมื่อกี้เธออะไรบอกเธอเห็นอะไม่ได้เห็นอะไร
เนี่ยอันนี้ก็เห็ดอันนี้ก็เหมือนกันสีละ
ไม่รู้ว่าเขากินหรือเปล่าเนาะ
ไม่กินแค่ขนมปัง
นี่ไง อ๋อนั่นไงพึ่ง
หมูล่ะ
เพิ่งไปแบบสีเทาๆอ่ะ
อยู่ไหนอะ
นั่นไง
เหมือนเห็นนางฟ้าเลยอ่ะ
วันนี้เจอเห็ดหลายอย่างเลยอ่ะดูสิ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะแบบพัวใหญ่มาก
โอ้ถ้ากินได้นี่มื้อหนึ่งได้เลยนะ
ใช่มันเห็ดคนก็ไม่ใช่เนาะ
ใช่
มันเหมือนคล้ายๆเห็ดนางฟ้า
ฮะ
ที่เห็นนางฟ้าไงไม่รู้จักหรอ
ใช่ แต่อันนี้นี่เขา
อ๋อรู้จักอยู่
น่ะ
ไม่กินเพราะว่าแม้แต่แม่มันยังไม่เจาะเลย
จริง
ดูสิ
มันมีพริก
น่าจะเห็ดมีพิษอ่ะถ้าไปเห็ดคนแบบยาวๆเนาะ
<laughs>
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าใครรู้บ้างเนาะกินได้หรือเปล่า
เนี่ย กินได้ไม่กินได้เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยเม้นบอกให้หน่อยนะคะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เราได้เอาออกมาแล้ว
ใช่แต่มันจะขึ้นในที่ชื้นบ้านเดียวดูแล้ว
รู้ใช่ไหมว่าไม่ได้หมายถึงเหตุอะ
โอ้โหนั่นเป็นคำคมบาดใจ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูแปลวผึ้งกันวันนี้เราเจอผึ้ง โห
เหมือนกับเหตุที่
อะไร
ดึงออกแล้วที่กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ความรักก็ไม่ต่างกันค่ะ
ว้าว
ยา
ว้าวอะไรไปมาหา
<laughs>
อะไรเนี่ย
เอาสาวๆปล่อยคำคมให้พี่ FC ไงวันนี้
คนละครั้ง
ใช่ไปดู ไปพึ่ง
ดูอะไรคะ
ไปเอาพึ่ง
พื้นไหน
พึ่งนุ่น
พึ่งอะไร
อุ้ยอยู่เยอะอ่ะ
เพื่ออะไร
พวกเธอก็ไม่ต้องละเกจะขนาดนั้นก็ได้ <laughs> โอ้โห
ได้เยอะจังนี่
เดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกอะไปเรารีบเอาแล้วก็รีบกลับแล้ว
อยู่เยอะจริง
เหตุเกิดจากน้ำฝนมาเอาพึ่งแล้วก็เป็นไข้เลือดออก
บ้าบอก
ถ้าหมอถามว่าทำไมถึงเป็นบอกว่าพึ่งต่อยแล้วก็เป็น
ไม่ใช่สิเนี่ยเยอะมากเลย ไปคุณหญิงอะไรครับ ไปค่ะ
เออ คือ
เพื่อคือ
เร็ว
อันนี้คือเราจุ อะไรนะ จุไฟ
จุไฟ
เพื่อลงครัวให้ตัวแม่มันหนีออกไปนะคะนี่มันจะอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ ผู้ชามาตัวเอาผึ้งก็คือไม่ใช่คนนี้โอ้ย จะได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เราใช้เกียร์นะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำมันเราใช้เกียร์แบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้ อันนี้นี่ตัวแม่เริ่มออกมาแล้วนั่นน่ะ ถ้ามันต่อยอันนี้มันเจ็บมากเลยนะเขาเรียกว่าผึ้งอะไรไม่รู้อันนี้
ไปซื้อไว้
ไม่ใช่ผึ้งตาบอดผึ้งตาบอดนี่แบบนึง
คืออยากรู้ว่าพืชตาบอดนี่มันตาบอดเหรอเราก็เลยเรียก
พี่ไทเลอร์จะเอาออกมาแล้วค่ะ ดูซิว่าจะได้ เป็นยังไงนะคะเนาะ
ว้าว
อุ้ย อันนี้คือต้องชำนาญนะถ้าไม่ชำนาญนี่ก็คือ
ใช่ เอาไม่ได้เพราะเพิ่งจะต่อยเอา
ไม่ได้ อุ้ย พอไปตามน้ำพี่ได้อยู่
ทำไม
อุ้ยข้างในเต็มเลยนะสวย
โอ้
โอ้
แต่มันยังไม่ได้โตมากอย่างนั้นไง
ว้าว
ยังไงช่วงนี้ก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนอ่ะ
อ๋อเพราะมันไม่ใช่ช่วงพึ่งเนาะอันนี้หน้าฝนเนาะ
ยังไง ใช่อุ้ย โอ้โห
โอ้โซมาก
ได้ทุกคน ได้แล้วค่ะผึ้งสวยๆนะคะ ตัวออกเต็มเลยข้างในเนี่ยอันนี้ก็คือเราได้น้ำพริกหนึ่งมื้อแล้วนะคะเนาะอยู่บนดอยก็คือหาอยู่หากินตามธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ
ใช่
เนี่ยเธอ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
วิดีใจอ่ะปีนี้เรายังไม่ได้กินเลย
ดีใจนะเย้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 
เย้ เราได้พึ่งแล้วเย้ คือติ๊งตองหรือเปล่า
ใช่ ดูซิเราต้อง
โอ้โทษ
โอ้ตัวแม่นี่
เอาแล้วก็ไปอ่ะ
นี่ไง
คือใหญ่มากเลยนะ
พือเอ้ยอยู่ต่อย
เอออยู่เยอะกว่าผึ้งอีกเยอะมาก
ใช่
เอาจริง
แต่อันนี้สวยนะ
โอ
ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันจะสวยกว่าแบบมันจะได้เยอะกว่านี้
้ เพราะอย่างเนี้ยต้นช้าก็ไม่สูงด้วยมันมาทำรังตรงนี้ทำไมไม่รู้ทำไมไม่ไปทำที่สูง
ที่สุดๆนี่เธอเอาได้เหรอ
ไม่ปกติอันนี้อยู่สูงๆนะ
มันเป็นช่วงที่
ไม่อันนี้อยู่ใน
ไม่ใช่หรอ
อันนี้อยู่ต่ำๆอันนี้อยู่ในดีใช่เหรอ
ดี ใช่
ใช่แบบนี้ที่สูงๆนี่มันจะ
ใช่
อ๋อ
เป็นอีกแบบนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อหรือเปล่าอันนั้นต่อ
แต่อันนี้นี่ได้อยู่
ไม่ใช่ต่ออันเนี้ยเลย
ไป
แหวอันนั้นอ่ะต่อ
อันเนี้ยต่อ
อันเนี้ยเพื่อนตาบอด
โอ้ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกินกันดีกว่าไปตามน้ำพริกอร่อยๆกินได้ละหนึ่งมื้อไปเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะคะ
อยู่บนดอยหากิน
เรากลับมาที่ครัวแล้วค่ะ ที่อะไรนะ
อะไรอ่ะครัวสาวดอยที่ทำกับข้าว
พือพือ พือไงวันนี้เราไปเอาพือมา
อ๋อ คำว่าติดน้ำไม่ถูกครับ อะไรอ่ะ ยกขนม
ลืออุ้ยฉันเราไปเอาพือมาแต่หน้าฝนลือ
อ๋อ คนหนึ่งไม่เก็ตคนหนึ่ง
ลืมไปว่าเราอันนี้ไว้เมื่อกี้ฉันจะพูดว่าแบบ วันนี้เนี่ยเราจะทำหน่อไม้ทอดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอะไรนะ
พือ
ผึ้งอันนั้นอาจจะทาน้ำพริกนะคะเนาะตอนนี้ก็ก่อไฟเดี๋ยวเราจะอันนี้ก็ก่อเดี๋ยวสับให้อะไรนะหั่นหน่อไม้ของเราเนี่ยให้มันแบบประมาณเท่าประมาณนี้นะคะเราจะได้เอาไปทอดนะคะ เป็นแบบนี้
ทำเป็นสิ
เนี่ยอย่างนี้เลยอันนี้มันไม่ใช่หน่อไม้ไร่นะคะมันก็เลยทำใช้โซ่ขุดๆไม่ได้ค่ะ มันเป็นหน่อไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะ อันนี้นี่ทำเป็นอันนี้นะคะเนาะเท่าเล็กๆนี่เลยนะคะเนาะไม่ใหญ่มากค่ะชิ้นมันไม่ค่อยใหญ่เนาะหน่อไม้อันนี้หวานมากเลยนะหน่อไม้ในดินค่ะอันนี้รอบนี้เรามาเอามาทำเป็นชุบแป้งทอดเดี๋ยวรอบหน้าเราให้หน่อไม้ไร่ออกนะคะเราก็จะมาทำเป็นหน่อไม้ไร่ยัดไส้ชุบแป้งทอดอย่างนั้นนะคะ โอ้โหหวานมากหน่อไม้อันนี้ต้องต้มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็อยู่กันนี่ใช่คนสัก
เจ้าไปคุยมา สู้ใครตีโจเลยอ่ะเพียว เฮ้ยโอ้ยไทยเจ้า
ได้แล้วค่ะหน่อไม้นี่เราค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะโอ้หน่อไม้สวยมากเลย คือน้องฝนจะบอกว่าหน่อไม้อันนี้เนี่ยหวานมาก เพราะว่าเขาอะไรนะต้มไว้นานนะคะ ต้มแบบค้างคืนเนอะเดี๋ยวเราชิมดูสดๆเลย หน่อไม้นี่หวานมาก จิ้มกับ กะปิเนี่ย แซ่บมากนะคะเนาะว้าวหวานหอมมาก แต่เราจิ้มกะปิ อันนี้เยอะแล้วนะคะเนาะจิ้มกะปิแล้วก็ผัดใส่ไข่เนี่ยเยอะเราก็เลยเรามาชุบแป้งทอดกันดีกว่าค่ะว้าวหน่อไม้สวยมากมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาค่ะ แล้วก็อันนี้กันเลยนะคะ เราจะมาคลุกกับแป้งก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยพวกเราอยู่บ้านกันก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็มีหน่อไม้อยู่แล้วนะคะ ที่พี่แชลลงมาให้เมื่อวานมาต้มที่ไว้ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ยูวันหยุดด้วยแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ กินได้กินกันค่ะ โอ้โห หน่อไม้เดี๋ยวให้น้องนโมเขา เข้าให้เข้ากันก่อน
ยำให้เข้ากันนะ พอดีเลยอ่ะกะแป้งมา
น้ำมันของเราร้อนแล้วค่ะ มาเลย เรามาทอดกันนะคะ เราจะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คือจะตามน้ำพริกเนี่ย เราก็เอามานี่แล้วนะคะเอามาจี่แล้วค่ะ ว้าว เอาไปทำไข่ก็ได้นะทุกคนหน่อไม้ทอดเนี่ย โอ้ยกรอบ กรอบมาก เดี๋ยวเราจะช่วยๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มไก่ค่ะ แล้วก็ผสมถั่วดินนะคะ ถั่วที่สงค่ะ เดี๋ยวเราจะจิ้มกินนะคะ
ตอนนี้จะตีดูก่อน น้อยเกิน ไหนล่ะครับโย น้าพี่ตาเธอหมดแล้ว ก่อนทำเล่น ไม่น่าจะสุกแล้วนะช่วงนี้
ได้แล้วค่ะอันนี้จะเป็นผึ้งตาบอดที่เราไปเอามานะคะ เดี๋ยวเรามาตาน้ำพริกค่ะ กินมื้อกลางวันแซ่บๆจ้า ยก มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตาน้ำพริกกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นพริกขั่วแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามพริกก่อนแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่ต่อลงไปเลยค่ะ ผึ้งตาบอดนะคะ นี่ไม่ใช่ต่อค่ะ ตาให้เละๆนิดนึงนะคะ เราจะไม่ตำให้มันแบบละเอียดมากค่ะ ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ ตำให้เข้ากันเลยนะคะ
我可就个外面都过来了。
ได้แล้วค่ะ น้ำพริกต่อแซ่บๆเด้อวันนี้ กับข้าวอร่อยแน่นอนนะคะ วันนี้เราจะกินมีน้ำพริกตาบอดแล้วก็ มี หน่อไม้ชุบแป้งทอดนะคะ2เมนูค่ะ แล้วก็เสริมด้วยที่คุณแม่ทำเมื่อเช้านะคะโอ้ กลิ่นคือแบบหอมมากทุกคน อันนี้น้องฝนตาแบบไม่ละเอียดนะคะน้องตาแบบให้พอแบบนิดๆอะไรให้มาเข้ากันนี่ค่ะ
มาจุกหา มามาก็ตามมองตะกะตะกะเก
ไปถึงห้างเซ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนู้นก่อนจากที่นั้นเสร็จแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นมื้อกลางวันของพวกเรานะคะ ก็จะมีน้ำพริกแล้วก็มีแกงหน่อไม้ แล้วก็มีนี่เลยนะคะเนาะหน่อไม้ชุบแป้งทอดฝีมือจากน้องนโมนะคะ
ทอดหน่อไม้ มากินด้วยกันนะคะทุกคน มาชิมอันนี้หรอ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าอันนี้ของทอดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่น้ำจิ้ม
อืมน่ากินมาก
ว้าวอันนั้นน่ากินเลยไหมงั้นก็
ไม่เป็นไรค่ะเอาเลย
ไม่เจ้าก็หรอ
อืม
อืม อร่อย
ดูแล้วน่าจะแบบ กรอบนอกนุ่มใน
แต่พี่ผิวไม่ได้ดูนะเมื่อกี้
ใช่เพราะเป็น
ไม่ก็ได้ฟังเสียดูเขากินก็ได้ยินเสียงแล้วอ่ะไม่เมื่อกี้คือแอบชิมตรงที่น้องนโมทำแล้ว
<laughs> อ๋อ โอ้ใช่กี่ไปไม่รู้กี่อ่านแล้วนะคะพี่ฟูคือแบบ
อ้าวกินไปทำไปกินไปทำไปมาอร่อย
สุดท้ายหมด
เดี๋ยวชิมหน่อย หน่อไม้เนี่ยเราสามารถทำได้หลายๆเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอาไป ทอดหรือว่าเอาไปผัดอย่างนี้ก็ได้หรือว่าไปแกงก็ได้นะคะโอ้โหอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะทุกคนอยู่ด้วยกันนะคะ อร่อยหน่อไม้มันจะมีความหวานนิดนึงนะคะ แซ่บแซ่บค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำพริก ต่อนะคะ ที่เราไปหามาในเมื่อเช้าเนาะเดี๋ยวเราก็มาเอามาตำนะคะ เอามาชิม น้ำพริกนี่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่านานๆทีหนึ่งได้กินมาเป็น พอหากินยากมากในบนดอยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ มันเป็นช่วงแรกๆที่มันมีนะคะ ก็เลยอร่อยทุกอย่างลงตัวพอดีเลยค่ะ
อร่อยมาก
เย้ กับข้าววันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนหน่อไม้ชุบแป้งทอดแล้วก็มีน้ำพริกต่อนะคะน้องน้ำพริกนี่อร่อยจริงๆนานๆทีนึงเราได้กินนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อสาวใดคนนี้และที่สำคัญกดกระดิ่งกริ๊งให้เราฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆเลยไปแล้วค่ะ